สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินเมนูแบบแซ่บๆ เมนูบักขามอ่อน บักขามอ่อนเก็บอยู่นี่เลยจ้า ใกล้ๆ นี่ อยู่หน้าบ้านละ โอ้โห แจ่วข้นๆ กินกับบักขามอ่อนแบบส้มพอดีแซ่บ ตอนนี้ยังก็บ่ส้มคัก ตอนแรกว่าสิเก็บไปเฮ็ดน้ำพริกมะขามจ้ะ คืออยากกิน ส้ม เป็นพวงที่ดีนะ ปีนี้บักขามต้นนี้ดก ตำใส่อีปูเนาะ โอ้ แซ่บ มันเหมือนแบบ มันส้มแบบพอดี พอดีแซ่บ แล้วบักขามน้อยนะจ๊ะ แล้วขันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ ส้มคัก แม่น แจ่วเหนียว ยุงก็ออกเลยจ้ะ ยุง มันกินไปแฮงส้ม สะออน มือ เดี๋ยวมื้อนี้สิตำ แซ่บ สองหน่วยไปเลยจ้ะ สองหน่วยสุดท้ายของคลิปนี้ จิ้มจุ่ม เฮ้ย พอแล้วพี่น้อง คันมากเกินกว่านี้ก็เห็นทีสิได้เข้าห้องน้ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า